สวัสดีค่ะ ช่อง Maai สตอรี่ นะคะ วันนี้พามาเดินเที่ยวชม ห้างซีคอนสแควร์ค่ะ
นกกระเรียนนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ ใครที่อยู่ญี่ปุ่นไปทำงานที่ญี่ปุ่นหรือเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ก็จะทราบความหมายนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของสัตว์นำโชคนะคะ เราได้มาเที่ยวฮอกไกโดนะคะ เมืองฮอกไกโด วันนี้เรามาอยู่ที่ฟิวเจอร์ วันนี้เรามาอยู่ที่ซีคอนบางแคนะคะ งานฮอกไกโดนะคะ คอนเซปต์ในงานก็จะจัดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
กินเกลี้ยงเลย
อันนี้ก็ร้านกะหรี่ฝั่งธนนะคะ
มีนกบินด้วย เห็นเสื้อตัวเล็กๆแล้วคิดถึงน้องไคโตะจังค่ะ เสื้อเด็กญี่ปุ่นน่ารักมากนะคะ สไตล์ญี่ปุ่น น่ารักมากเลย <laughs> อันนี้เด็กผู้ชายนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกเด็กญี่ปุ่นนะคะ ชุดของเด็กผู้หญิง น่ารักดีค่ะ ดอกอะไรนะ ดอก เขตซีคอนสแควร์บางแคนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นงาน สุโก้ย ฮอกไกโดนะคะ จัดวันที่ 26 กรกฎาคมถึง 6 สิงหานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทพเจ้านะคะ พระพุทธรูปของทางประเทศญี่ปุ่นเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพาน สวยงามมากนะคะ เราเดินชมเที่ยวงานสุโก้ย ฮอกไกโดนะคะ ที่ซีคอนสแควร์ ก็ถึงคราวที่จะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ได้ของติดไม้ติดมือไปหลายอย่างนะคะ ได้มะนาวแป้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทอดมันได้ขนมขบเคี้ยวไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปมาให้กำลังใจค่ะ